好了，来，前面各位宾啊，要拍照的呢，
สวัสดีครับ เมื่อสักครู่เราลง
拍好照片，
ลิฟต์แก้วนะครับอยู่ขากลับ
再坐个小电梯啊，下去坐环保车。
จาก อุทยานจางเจียเจี้ยนะครับ หรือไปหลง เทียนตี้นะครับไปหลงตี้ เป็นลิฟต์แก้วแล้วก็เขาจะเจาะ ลงมาจากภูเขาเราเห็นนะฮะเห็นไหมครับ เห็นวิวนะฮะประเทศจีนทำอลังการยิ่งใหญ่มาก และพอถึงตรง ทางขึ้นลิฟต์เนี่ย เขาก็ต้องเจาะ เป็นรูลงมาในภูเขาเจาะเป็นรูเป็นช่องเขาลงมานะครับ ทำยิ่งใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เป็นทางลงจะขึ้นทางนี้ก็ได้นะฮะเมื่อเช้าเรานั่งกระเช้าขึ้นมา ขากลับขากลับแล้วกลับทางนี้ สวยงามมากยิ่งใหญ่มาก เสียดายแต่ว่ามันมีหมอกเยอะนะครับ ถ้ามาช่วงเขาบอกว่ามาช่วงเดือนแปดเดือนเก้านี่วิวจะสวยมากจะ ท้องฟ้าจะสว่างนะครับท้องฟ้าจะเปิด
跟我往下面走啊，去坐车回去吃饭。来，前面拍好照片的，慢慢往下面走啊，去坐环保车。